Rezshot พาไปดูชนะเพื่อเข้ารอบ หงส์พลังหนุ่มฟาดแข้ง LASK ยูโรป้าลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ ห้า ลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์รับมือบ๊วยของตารางอย่าง LASK ลินส์ซึ่งจะเตะกันคืนนี้เวลาตีสามตรง Head to Head เพิ่งเจอกันมาหยกๆในนัดแรก ซึ่งเป็นหงส์แดงที่บุกเชือดคาถิ่น สามต่อหนึ่ง ก่อนอื่นมาเช็คสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกัน เริ่มจากลิเวอร์พูลของเราจะขาดแอนดี้โรเบิร์ตสัน เตียโก อัลคันตาลา และสเตฟานไบเซติช บวกด้วย สอง ตัวเจ็บหน้าใหม่อย่างเดียโก้โชตาและอาริสันเบเกอร์ ที่คาดว่าน่าจะกลับมาพร้อมในเกมกับแมนยู ส่วน LASK ทีมเยือน พวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งาน สาม แข้ง ประกอบด้วยอาดิลทาอุย ฟิลิปเวซิงเกอร์ และอีบิมาดาบัว คาดการ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปป์มาในระบบเก่ง สี่ สาม สาม ไฮบริด คีวินเคเลเฮอร์เฝ้าเสา แบ็กโฟใช้โจโกเมส อีบูโกนาเต้ จาเลลควอนซา และคอตาซีมิคาร์ขยับขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์เรียกวาตาลุเอนโด ยืนต่ำเป็นตัวโฮดิ้ง ประคองสองรุ่นน้องอย่างฮาวิเอเลียตและไลอันกาเฟนแบก เบนโดก หลุยดีอาร์ชิดลิมเซน โดยมีโคดี้กักโป ปั้นเกมในตำแหน่ง false nine ฝั่ง LASK ลินส์ของกุนซือโทมัสซาเกเดอร์ มาในแผน สาม สี่ สาม โทบิอัสลาวาวเป็นผู้รักษาประตู สามประการหลังใช้ฟิลิปเซลิส อันเดส อันดาเด และมักซิมทาโววิเอลอฟ อีวานชูบิส กับซาชาโฮเวิร์ดเป็นคู่กลาง ขนาบข้างด้วยวิงแบ็กสองฝั่ง อย่างฟิลิปสตอยโควิส และจอร์จเบลโล โดยมีมารินชูบิซิส โมเสสอูซอ สร้างสรรค์โอกาสให้หน้าเป้ากัปตันทีมอย่างโรเบิร์ตซู ว่ากันถึงรูปเกมและสกอร์ที่คาด หลังพลาดโอกาสปิดจ็อบในเกมกับตูลูส นี่จึงเป็นแมตช์สำคัญที่เราควรการันตีเข้ารอบให้ได้สักที ก่อนโปรแกรมที่เตะทีๆในลีกจะมาถึง รูปเกมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะขยโยกใส่อยู่ข้างเดียว แต่ก็ประมาทไม่ได้ พอนัดแรกไปเล่นเฉยแฉะจนโดนเขานำก่อน สุดท้ายเชื่อว่าด้วยคุณภาพที่เหนือกว่าแม้ใช้สำรอง บวกกับเสียงเชียร์ในแอนฟิลด์จะพาลิเวอร์พูลถล่มได้ สาม ประตูต่อศูนย์ และนี่คือ KOPNEWS ปรีวิว ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ